Ayo what's up สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตัวละครที่ผมยกให้เป็นตัวอวยแห่งช่องผมก็คือ Irelia นะครับ แต่ว่าทุกคนน่าจะไม่ได้คิดว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ผมเล่นบ่อยๆใช่ไหมเพราะว่าคลิปมันลงน้อยมากๆในตัว Irelia แต่ว่าผมกลับมาเล่นแล้วครับ ในรอบประมาณ 3 เดือนได้ ซึ่งไม่ได้แตะ Irelia แต่ว่าครั้งนี้ comeback is real ครับ การที่เราเจอทีโม่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับ Irelia เท่าไหร่นะเพราะว่าผมก็เจอทีโม่เป็น100ตัวแล้วแล้วผมก็ตบมา100ตัวแล้วไงประเด็นเนี่ยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู คือแบบถึงจะไม่เล่นนานแต่ก็ชิวปะ ชื่อคือแบบทีโม่เนี่ยเขาคิดว่าหยิบมาแก้ Irelia แต่จริงๆไม่เว้ย no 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 แต่ว่าคือถ้าเรา dash creep แล้วกด skill 2รอตอนที่แม่งบอดหมดเนี่ยก็คือมึงเตรียมตัวตายเลยแบบ Irelia ไม่ได้แพ้ทีโม่ครับมันไม่ได้เหมือนยาโอะหรือโยเนะนะโยเนะก็ไม่ได้แพ้ทีโม่นะแต่ว่าแบบทำไมแปลกๆวะโอ้โอ้โอ้ตันไม่โดนอ่ะเคว ยังได้อยู่ยังได้อยู่ทำตัวเข้มไว้เข้มไว้ เอ้า
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
จะ ผมว่า ช็อตเนี้ยช็อตพระเอก ulti แฟด เชี่ย กด ignite ไปแล้วอะเคนน่าจะตาย เฮ้ย นี่ไงเก็บไป2แค่นี้ก็หล่อแล้วเชี่ยถือว่ายังมี step ในหัวใจอยู่หรือว่าตอน ulti เราต้องกดไอโอเนียจะแรงขึ้นวะผมมาดูช่องพี่จีนใน TikTok มา นี่ไงเดี๋ยวโชว์ให้ดู dash auto auto dash อีกทีโอเค เริ่มมาแล้วปะ เมย์มันอยู่ในจิตใจว่ะแล้วผมจะสวนผมว่าผมหนีได้แต่ผมไม่หนีไงตันสวนไปทีอ้าว ulti ไม่กดทันอีกไอ้เหี้ยกูกด1พลาดด้วยไม่เป็นไร เอ้ยยังได้อยู่ rampage แล้วไอสัตว์ จากตัวแจกกลายเป็นตัวแบกของทีมหรือเปล่า 4-1 มาอยู่เว้ยเกมนี้ ทีโม่เนี่ยผมบอกเลยว่า easy mode นี่ แล้วรอหมดบอร์ดผมแดงอัดแล้วก็ไอโอดีแล้วก็แตสตีจบเลยปะ เฮียบอกแล้วว่ามันง่าย คีโมอะไรผมตบเป็นร้อยแล้วโคตรคีโมเลยวะค่อนข้างจะมั่นใจ นี่ขนาดไม่ได้จับมันเป็นแบบ 2-3 เดือนแล้วอีรอดปะวะ เฮ้ยได้ค่าด้วยวะ มาแล้วเพื่อนมาแล้ว เฮ้ยเคนเหรอ อุ้ย ไอโอนี่ก่อนอ้าวเฮียได้เฉยเลยไอ้สัสกูมั่วเลยเมื่อกี้ ไอ้เฮียกูกดมั่วเลยเมนหรือมั่วฮัลโหล เดี๋ยวเพื่อนตีมังกรก่อนเปล่ามันจะไหวแน่วะ เออมังกรก่อนดิจะได้คุ้ม มันอุ๊อะไรอะโอ้โหเรื่องน้อยอย่างนี้จังหวะนี้มันเทศบาลเกมมิ่ง นี่ไง มาที่หลังระหว่างที่หนึ่ง เชียร์ละล่อด้วยหล่อเลย เก็บตัวเลือดน้อยไว้ก่อนอุ้ยแต่ทีโม มาจริง เฮ้ยแต่ผมจะสวนนะผมดูทรงผมจะไอโอเนียแล้ว ก็ตาย แต่เพื่อนได้อยู่ถือว่าช่วยระเบิดแตกดาเวน เฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูวะ โอ้ที่ผมตันไม่ค่อยโดนเลยวะ เคนแล้วกูแดดตามไงฮัลโหล อันนี้กูตามไม่ได้แล้วไอ้เชี่ยกูไม่ได้มุดกำแพงได้ เฮ้ย ผมจะรอ ulti flash แต่ว่า ไม่น่าเล่นได้ แดด creep ดีกว่า โอ้เชี่ย ผมตันไม่ค่อยแม่นเลยว่ะตอนนี้แล้วไอโอเนียไปที โอ้โหแล้วมันไม่ตายได้ยังไงวะฮัลโหล ไอ้ที่ละเปรี้ยวด้วยไงทีโม่เดี๋ยวมึงเจอกูตัวหน้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ โอ้โอ้ โอ้พี่ โอ้พี่ โอ้ยอะไรอ่ะ ตันไปที โอ้ย กูตะโกนไอโอเนียแล้วเมื่อกี้อีกนิดนึงจะง้างแล้วกูอ้าปากแล้วเมื่อกี้ เชี่ยแต่แบบตอนนี้แม่งผมตันไม่ค่อยโดนว่ะต้องไปหัดเล่นจริงๆจังใหม่หมดแล้วแบบ skill 3นี่แม่งไม่แม่นเลย เอ้าเชี่ยแม่นแม่นก็โดนอ่ะไอโอเนียแล้วตายไงแล้วกูแดกคีไม่ได้กูโดนรูท กูเชี่ยเคน500ก็ไม่แรงเท่าไหร่ เว้ยเพื่อนได้อยู่แล้วทิมหมดเลยสวยครับสวยครับ อุ้ยการเล่นเบ็ดเหรอ เบ็ดเฮียเล่นแม่งเลยเออ รออะไรวะ มันยิงในป้อมไม่กินเลยเนี่ยการเล่น ไปไหนต่อก็นี่คือจะเดินไปเคลียร์กลางกับกูปะเนี่ยกูเดินฉีกบนอะไรงั้นน่ะ ขอคีบก่อน หาเงินก่อนครับไอเลียที่ดีคือไอเลียที่รวยนะ มันไม่ใช่แค่ตะกะกับตัวเดียวตะกะกับทุกตัว เฮียผมว่า ไม่มีใครมาจริงเหรอวะคือไม่มีใครสนใจกูจริงๆเลย หรือปล่อยเซอร์แล้วเอ้า เชี่ยนี่ไงพูดถึงก็ไอโอเนียไปทีนึงก่อนโอ้แล้วกด skill 2แม่นจะจัดแล้วแดนเคนต่อ แล้วตายไงเคนไอ้เชี่ยคามแพงเลยเป็นไงล่ะยังแม่นอยู่ อ้าว เฮ้ยได้ไง มาถึงว่ากลัวโดนได้ไงไอ้เชี่ย ยื่นหน้ามารับหาแอชก่อนดีปะ แฟด4 วิ กูแฟดไอโอเนียได้เลยตอนเนี้ย ไปไหนแล้ววะในนี้หรือเปล่านะเฮ้ยไม่มีโยเนะมาไอโอเนียไปก่อนเปิดก่อนได้เปรียบหรือเปล่าหรือจะได้ปูดกันนะ ทิ้งเงางี้ได้ปูดดิ โอ้ ตอนนี้แต่ว่าไม่น่าจะรอดนะ ไม่มี skill เลย เฮ้ยที่ดีโมโอ้ไม่ไหวน้อง เฮียมันปู่เฮียเยอะแยะจังวะไอสัตว์เอา มาดิ แล้วมาจริง ตามคำท้า ตามคำเชิญแล้วก็ตายอะไรวะ มาทำไมให้อายบ้านนานวลน้อง ไม่ต้องแย่งเงามา โอ้โหเชี่ยกูเห็นตัวกูไม่เห็นแต่ว่ากูเห็นไข่แล้วมันคือไข่หรือเห็ดวะ skin เนี้ย
Captain Teemo on duty.
เฮ้ยอ้าวทีโมโอ้ มันเป็นเฮียแล้วหัวกูดูดเป้าขนาดนั้นเลยวะทุกครั้งที่แบบไอสัตว์แป๊บนึงตันไปแล้วเคนมา ไอ้เหี้ยเป็นทางหนีที่ดีมากเลยการที่กู dash อัด ulti นูนูเนี่ยไอ้เหี้ย300 IQ ชิบหายกู ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้า ถามจริง แล้วเก็บ ace เฉย ชนะอะไรปะเนี่ย โอ้โห ไอ้ comeback is real ของจริงว่ะ ทีมดีอี สปอร์ตดาวให้แทง
Don't care.
ป้อม
Don't care. Still don't care.
เฮ้ยตายแล้ว เว้ย
I don't care.
เชี่ย ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี อันนี้เป็นเกมแรกที่ผมกลับมาเล่นในรอบ3 เดือนนะ คือ ผมเออ ไม่โดนปะ ไม่ตาย เอ๊ะโอ้ย ยังเนียนอยู่ โอเค ผมมีอะไรที่อยากจะถามทุกคนด้วย คือแบบผมมีคลิปดองเยอะมากแต่เป็นของซีซั่นก่อน แบบพวกตัวที่ทุกคน request มาตามคอมเมนต์ผมก็ไม่ได้เมินนะ ก็เก็บไว้เล่นอยู่ มีดาเวนอะไรพวกเนี้ย คือแบบยังอยากจะดูกันไหมผมตัด เสร็จแล้วนะ คือลงใหม่ได้แต่ว่ามันไม่ซีซั่นใหม่ไง ก็เลยแบบว่ายังไม่อยากจะลง เอาไว้ทุกคนว่าไงก็ เจอกันอย่างนั้นนะครับ เอาไว้คลิปหน้าๆแต่คนน่าจะมีใครดูถึงตอนนี้แหละวันนี้เจอกันครับ สวัสดีครับ
Ionia! That's me if I was you.